เฮ้ยอยู่นิ่งๆวิ่งกันจังเลยสัตว์ จับต้มยำแม่งเลยแดกแมวนี่
ช่วงนี้หมูแพงด้วย
หมูแพงแดกแมวเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่า
แชมป์จะรับไหวอะ
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแต่ว่าผมชอบรูปนี้มากเลยชอบรูปนี้มาก
เนี่ยไม่ใส่ใจลูกเพจไง
ก็เขาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
จะหิวข้าวไอ้ที่อยากกินข้าวมันไก่
เฮ้ยถ้าพูดถึงข้าวมันไก่นี่
แต่ร้านนั้นอร่อยนะเคยไปกินอยู่เขาแถมพวกเมนูพิเศษด้วยวันนั้นไปสั่งข้าวมันไก่ต้มอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะเมนูอะไรวะ
เหี้ยได้ข้าวมันไก่ชีสเฉยเลยแม่งยืดเลยอ่ะ
หรอชีสรสอะไร
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่รสมันเปรี้ยวๆนะชีสเปรี้ยวก็ไม่รู้
แล้วนานๆไม่แดกก็อย่างนี้
เออ
เอาล่ะทุกคนเกมนี้มีชื่อว่า Somewhere in the Shadow ใช่ปะหรือ in the Dark วะ
เฮ้ยไปเกือบไปได้
เป็นเกมจีบสาวนะครับผมเราสี่คนเนี่ยต้องไปจีบสาวคนหนึ่งนะครับผมไปแย่งกันจีบสาว
เฮ้ยมึงวันนี้กูช่วงนี้กูไม่ค่อยอยากมีแฟนละเอาเลยกูเดี๋ยวกูเอาพวกมึงเดินเข้าไปจีบเลยกูยืนรอ
ฮะ นนท์พี่ว่า
ช่วงนี้
ช่วงนี้พี่มีคนคุยอ่ะพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ให้นนท์แล้วกัน
ไม่ใช่ผมก็มีแล้วผมมีคนในดวงใจคือพี่เมย์ไง
ไอ้มอสช่วงนี้เห็นมอสมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นี่
มีพี่เมย์ในดวงใจผมอยู่แล้วเห็นไหม
อะไรกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าตัวกูเป็นไอ้ก๊อตหมดเลย
หัวโล้นหมดเลยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวร้อยอีกแล้ว
เดี๋ยวเมาส์ อะไร
เดี๋ยวนะมันไม่ได้ว่ะมันได้แค่สี่เลข
มันโดดไม่ได้อ่ะ
ไหนดูดิ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีไอ้เฮียอะไรบอกเลยมันกูจะรู้ได้ว่าทำอะไรอ่ะ
ดูจำนวนเทียนเปล่า
เดี๋ยวก่อน หรือว่าเอาจากน้อยน้อยไปมากเลยอ่ะ17อุ้ยไอ้เหี้ยเปิดมาก็ตึงละ
ปิดไฟก่อนนี่ปิดไฟก่อน
นะครับผมปิด
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไอ้เฮียโล้นปิดไฟ เออ
ปิดแล้วปิดแล้วแต่ 17มันสว่างสุด
ไอ้โล้นอยู่หน้าประตูอ่ะหน้าประตูอ่ะใครไอ้คนกดเลขอยู่ไม่ปิดอ่ะ
ไม่ใช่พี่อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนะกูว่ากูต้องพลาดอะไรแน่ๆเลย
ข้างนอกมีอะไรอ่ะ
เข้ามาไม่มีอะไรบอกนะจะไปพลาดอะไรได้ไง
ใช่ เอาเลขน้อยก่อนแล้วกันเอาเลข นำ
นนลอง3922ดิ
7 7 2 9 3
อืม
ไหนดิเอาใหม่ดิ
เดี๋ยวได้ 3922
7 2
7 2 9 3
7 2
เอาเลขน้อยที่สุดอะ
เดี๋ยวนะ
เอ้า
เฮ้ยได้แล้ว
ลอง
เอาไขควงมาก่อนนี่ไงนี่ไง โอเคนะครับผม พี่ป๋อง
เฮ้ยใครดูดอะกูอ่ะ
<laughs> อะไรนะ
เนี่ย ใครดูดกูไม่รู้เมื่อกี้
อ๋อ
อยู่ดีๆเดินแล้วมันก็ดูดไปอ่ะ
โอ้
จอแดนเปล่าจอแดน
เฮ้ย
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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮีย
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอรู
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เฮียเกมราคาถูกก็บอกเลยอย่าซื้อมาเล่นเห็นไหม
เปิดไฟได้ด้วย
เออพูด3รอบแล้วนะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ใครร้องไห้วะใครร้องไห้วะ
ไอเสือร้องไห้เปล่า
ไอ้เหี้ยอร่อยเลยนะเอาทอด
เหนียวหนึบเลยเฮีย
อ๋อตู้อย่างงี้ว่าใช่เลย
เฮ้ยไอ้กู
โดนผีกัด
โอ้ตู้
เฮ้ย
อุ้ย
พี่
เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
ไมเคิลแจ็คสัน
เดินขาเป๋ไอ้เหี้ย
ฮะ
เอามาชุบเอามาชุบเอามาชุบมันชุบได้มันชุบกันได้
อ๋อ
ผีม้าผีม้าตบ
อุ้ยเอา อุ้ย
มึงซื้อเกมอะไรไปกูเนี่ย
เออมึงซื้อเกมให้กูเล่นอ่ะ
เดี๋ยวนะอ่านปอดอ่านบอร์ดมา
พอ
เอาเวลาไปเล่นนี่เกมใหม่ดีกว่าที่มัน CBT อยู่แล้วเนี่ย
เออ
ไอ้ Super People อ่ะไอ้เหี้ยยังเล่นดีกว่าเลย
เออ
เฮ้ยถ้าเกมกากแค่นี้เรายังผ่านไม่ได้เราก็อย่าไปเล่นเกมโหดเลยไอ้เหี้ยมา
ไอ้เหี้ย
เอาหน่อยเว้ย เนี่ยครบแล้ว
เดี๋ยวผมหาให้อย่าเพิ่งอย่าหาคนหนึ่ง save ไปก่อนเดี๋ยวผมเป็นคานหาให้คานหาให้
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
กลับไปลงท่อกลับไปลงท่อ ไอ้เหี้ย
<coughs>
จะไปหาเหี้ยอะไร
เนี่ย เนี่ยซ่อมแล้ว
อ่ะปะ
ไปเลยตรงไป
เลี้ยวซ้ายหักซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ถอยหลัง
ถอยหลัง
แล้วว่าหันไปทางซ้ายดิมันจะมีตู้อยู่อ่ะ
ไม่เห็นตู้เหี้ยอะไรเลย
ไอ้นนท์มึงเดินนำหน้าไปดิตรงไปอ่ะมันจะมีตู้อยู่
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น
ก็นั่นแหละมึงตรงไป
อ่ะผมตรงแล้วนะ
นั่นแหละ ซ้ายนิดนึงมันจะมีตู้มึงเห็นว่ามึงเดินติดอะไรอยู่อ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ไอ้นนท์ยังผมอยู่ไอ้นนท์ยัง
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อ่ะ
โอเค
กูอยากเห็นมุมมองมึงจริงๆเลยว่ามันเป็นยังไงวะ
<coughs> มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นกล้องไอ้เหี้ยแม่งยากมาก
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงกูจะได้ยินเสียงหัวใจคนแล้วนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมกระจอกเหี้ยเนี่ยแม่ง
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมองคุยไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย
<coughs> เลี้ยวขวา
ไอ้สัตว์บาย simulator มันไอ้เหี้ย
เลี้ยวขวาขวาขวา
ตาบอด simulator ไอ้เหี้ย
ตรงไปดิเดินตรงหน้า ซ้ายหนึ่งซ้ายสองไอ้เหี้ยไม่เห็นไง
กูไม่เห็นไงเหี้ยกูเลยทำไม่ได้
จอมดำมืดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยทำไมกูไม่ไปอยู่ฝั่งนู้นวะ
ดีนำมาเลย
เฮ้ยอะไรอะ ตัวเหี้ยอะไรวิ่งมาหากูเมื่อกี้
ไอ
เหี้ยมันอยู่ข้างหลังผม
กด password x666 thank you พวกมึงเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าทนเล่นได้นะ
กว่าจะหาเจอเนี่ย
โอ้ยมีรอยเมมด้วยอะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สี่สี่สี่เหลี่ยมเท่ากับสี่
สี่เหลี่ยมสี่ โอ้ 3 3 ทุกคนช่วยผมหน่อยครับ
กดไว้ก่อนนะ
<coughs> ผมไม่ไหวแล้วผมประสาทจะบ้าตายแล้วเนี่ย
เนี่ยเปิดประตูแล้วเนี่ย
ไอ้เด็กเหี้ยกูเห็นงับตูดไอ้สัส
คนบอกมา3 2 1ดิ
3 2 1
ถ้าไม่ถูกต่อย
ไม่ใช่
เอาหน้ามาดิ6 8 5
เดี๋ยวนะ ต้องดู pattern ทีละตัว
6 8 5ใช่ปะ
สามเหลี่ยมไปขวา
6 8 5เป็นไปได้ไหม
อ้าวถูก685
ถูก
6
นนท์
ไปหาแม่งไหนอะ
เก่งกันยังวะ เราคิดอะไรผิด
เก่งอ่ะ เก่ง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 น้องภูเก่งมากเลยครับ
เปล่าไอ้เหี้ยดู YouTube มาเหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยสวนดอกไม้
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า The Kingdom
ไอ้เหี้ยออกมาปุ๊บ frame rate ตกไอ้สัตว์เอ้ยดอกกันออกมาทุ่งกัญชา frame rate ตกเลย อะไรคือดอกไม้คิงดอม
มีผีดู
อ๋อ
เฮีย
คุ้นมาเนี่ย
เฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเสียงอะไร
วิ่ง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 
ผีตามหลังมา
เสียงนี้ไอ้เหี้ยผีตามหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
ผีตามหลัง
วิ่ง
มึงอย่าดันกูสิ
นั่งวิ่งนั่งวิ่ง นั่งวิ่งนนนั่งวิ่ง
นั่งไวกว่านั่งไวกว่านั่งไวกว่า
นั่งไวกว่านั่งไวกว่า
นั่งไวกว่ามันเหมือนแมลงสาบ
ไอ้เหี้ย
ใช้สี่ตีนวิ่งเงี้ย ใช้สี่ตีนวิ่งไอ้เหี้ยทำไมไฟแดงมันเริ่มใกล้แล้วไอ้เหี้ย
เออ อ่ะ
ยังไงอะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เอามีรถ
เอ้า
จบเกมเหี้ยไอ้สัส จบเกมโคตรเหี้ย